วันนี้หนูมีเรื่องจะมาเล่าให้พี่ๆและเพื่อนๆฟังกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นคอนิยายเรื่องสั้นเท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่ใช่ก็ช่องอื่นได้เลยค่ะ เมื่อหลายปีก่อน ฉันเลิกกับสามีคนแรก เราไม่มีลูกด้วยกันค่ะ เราไม่มีสัญญาอะไรกันมากมาย เราพบรักกันที่โรงงานแห่งหนึ่ง ตอนนั้นด้วยที่ว่าจากบ้านมาอยู่ไกลๆ พูดง่ายๆ เกิดอาการเหงาค่ะ หรือว่าอาการอย่างอื่นก็ไม่รู้นะคะ พอมาเจอผู้ชายตามจีบเข้า ก็เลยติดใจไปกับเขาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ติดใจกันถึงขั้นที่ว่าได้แต่งงานกันเลยค่ะ เป็นงานแต่งเล็กๆเท่านั้นนะคะ มีครอบครัวฝั่งสามีกับครอบครัวฝั่งของฉัน เราจดทะเบียนสมรสกัน หลังจากนั้นไม่นาน ความรักมันก็หมดช่วงโปรโมชั่นแบบสั้นๆค่ะ คือเริ่มจืดจางไป เพราะฉันสังเกตได้ว่า การกระทำของสามีมันไม่ปกติค่ะ พักหลังๆไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อยจะชวนฉันเข้าห้องเลย และก็ฉันก็เกิดอาการเหงามากขึ้น สามีของฉันก็ขอเข้างานรอบดึกทุกอาทิตย์เลยค่ะ มันเริ่มแปลกไป และก็น่าสงสัยไปยิ่งนัก สุดท้ายฉันก็เกิดจับได้ ก็อย่างว่านะคะ เส้นของเมียมันแรงยิ่งกว่าแลนเดอร์ดีๆอีกนะคะ สุดท้ายก็รู้ค่ะ สามีแอบไปกินกับสาวใหม่ ที่โรงงานค่ะ เพื่อนเล่าให้ฟังว่าตอนพักรอบดึก สามีของฉันก็ชวนน้องคนงานคนใหม่คนนี้ เข้าไปหลังตึก แล้วก็ยืนคุยกัน ไม่รู้ว่ายืนคุยกันท่าไหน เห็นเพื่อนบอกว่าเสียงดังออกมา กะดึกมันก็มืดด้วยใช่ไหมคะ เป็นช่วงที่สามีใครเหงา หรือเมียใครเหงาค่ะ เขาก็หาทางไปเจอกันที่นั่น หรือใครๆที่อยากมีประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ไปที่นั่นได้นะคะ สุดท้ายแล้วก็เกิดทะเลาะกัน จนเราไปต่อกันไม่ได้จริงๆ เราจบความสัมพันธ์กันค่ะ สุดท้ายเราก็แยกย้ายกันไปทำงานที่ใหม่ ฉันก็ไปทำงานไกลถึงระยองเลยค่ะ พอดีฉันมีเพื่อนอยู่ที่นั่น ย้ายไปได้ไม่นาน ฉันก็ได้งานทำค่ะ เพื่อนของฉันคนนี้ เธอชอบไปดูดวงมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนไทย 50% ก็ชอบดูดวง เรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องที่เขากังวลใจกันค่ะ ตอนนั้นฉันยังไม่มีแฟน เพราะเพิ่งเลิกกับแฟนมาใหม่ๆ เพื่อนชวนไปก็ตามเขาไปค่ะ ฉันก็ไปด้วย ตอนนั้นก็เกือบบ่ายโมงได้ ที่บ้านหมอดูตอนนั้นก็เห็นคนมาก่อนหน้าพวกเราเต็มไปหมดเลยค่ะ เพื่อนของฉันก็เดินเข้าไป และเธอก็ไปเจอผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ เขาเป็นคนคอยจัดคิวให้กับลูกค้า ฉันเห็นเพื่อนฉันคุยกับเขา ด้วยที่ว่า และท่าทางที่ยืนคุยนั้น สายตาที่มองกัน มือไม้ถึงกันมากๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ เพราะผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่คนนั้น ดูจากแล้ว เขาน่าจะมีอายุมากกว่าเธอ หรือว่าเพื่อนของฉันค่ะ เพราะว่าเพื่อนของฉันอายุแค่ 20 ต้นๆเท่านั้นเอง สุดท้ายเพื่อนฉันก็เดินกลับมา และบอกกับฉันว่า เราได้คิวสุดท้าย เย็นวันนี้ตอน 5 โมงเย็น ฉันมองหน้าเพื่อนและบอกว่า แกเหลืออีกต้อง2 ชั่วโมง แล้วเราจะไปรอกันที่ไหนดีเนี่ย ตอนบ่ายแบบนี้มันก็ร้อนมากด้วยนะ เพื่อนฉันก็บอกว่าไปรอบ้านพี่เก่งก่อน ฉันก็ถามไปว่าพี่เก่งเป็นใคร เพื่อนฉันก็หันหน้าสวยๆ มายิ้มและบอกกับฉันว่า พี่เก่งก็คนนั้นไง แล้วเธอก็หันหน้าไปทางผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่นั่น ฉันรู้จักเขานะแก นี่กุญแจบ้าน บ้านพี่เขาอยู่หลังบ้านหมอดูนี่เองนะ เราไปนั่งเล่นดูทีวีกันก่อน เดี๋ยวพี่เก่งจะเข้าไปตามพวกเราเอง แล้วเพื่อนฉันก็หันหน้าไปทางพี่เขา ก่อนที่จะยิ้มให้เขาอย่างเบาๆ ฉันเริ่มแน่ใจว่าสองคนนี้ต้องมีอะไรกันแน่ๆ แต่ก็ไม่อยากที่จะคิดอะไรมากไป เพราะว่าสาววัย 20 กับผู้ชายวัยกลางคน แถมรูปร่างก็ใหญ่ใหญ่ ส่วนเพื่อนฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เล็กนิดเดียวเองค่ะ แถมน่ารักอีกต่างหาก ดูยังไง ดูยังไงก็เหมือนพ่อลูกกันมากกว่าค่ะ แต่สายตาของเพื่อนฉันกับเขา มันไม่ใช่ มันบ่งบอกอะไรมากกว่านั้น ไม่นานก็ถึงบ้านพี่เก่ง บ้านเขาเป็นบ้านปูนหลังเล็กๆ แต่ก็น่ารักดีนะคะ ต้นไม้ดอกไม้เต็มไปหมด เข้าไปก็รู้สึกเย็นสบายใจ สบายตา เพื่อนฉันขันกุญแจเข้าไป เหมือนเธอเคยมาหลายครั้งแล้วค่ะ ดูเธอชำนาญเป็นพิเศษ เธอเดินเข้าไปและวางกระเป๋า เดินไปหยิบน้ำในครัวมานั่งดื่ม บ้านของพี่เก่งนี่ บ้านพี่เขาติดรูปศิลปะเยอะแยะไปหมด ฉันเห็นแล้วก็รู้สึกได้ว่า พี่เขาเป็นคนแบบไหนกันนะ พอรูปภาพแต่ละรูปภาพนั้น เป็นผู้หญิงที่สวยงาม มีทั้งคนไทย มีทั้งชาวต่างชาติ ทุกคนที่อยู่ในรูปภาพนั้นสวยทุกคนเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเห็นแล้วจะเกิดความรู้สึกไปกับมัน ฉันก็หยุดความสงสัยไว้ไม่อยู่ เลยถามเพื่อนฉันไปว่า รู้จักกับพี่เขาพิเศษหรือเปล่า เพื่อนฉันก็ยิ้มยิ้ม เสียงเล็กเสียงน้อยขึ้นมาทันทีเลยทีนี้ ก่อนที่จะตอบเบาๆว่าใช่ ฉันกับพี่เขาเรากำลังปลูกต้นรักกันน่ะ ฉันก็บอกว่า แบบเธอน่าจะหาผู้ชายที่มันรุ่นราวคราวเดียวกันนะ หาได้ง่ายนิดเดียวเอง เธอหันหน้ามาบอกว่า ใช่ ฉันออกไปก็ได้แล้ว แต่ผู้ชายที่ฉันอยู่ด้วยแล้ว มันไม่มีความสุขเหมือนพี่เขานะแก ฉันชอบในรสชาติของพี่เขา เธอหันหน้ามาบอกกับฉันว่า เจอคนรุ่นเดียวกัน แต่ไปด้วยกันไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไร ไม่เหมือนผู้ชายรุ่นพี่ที่เขามีประสบการณ์มามากแล้ว เขาจะรู้ว่าเราชอบแบบไหน และผู้ชายแบบนี้ เขาก็ชอบผู้หญิงแบบเรานี่แหละ ของแก่ๆก็ต้องกินหญ้าอ่อนใช่ไหมล่ะแก ก่อนที่เธอจะยิ้มให้ฉัน ไม่ทันแค่นั้น เธอยังบอกอีกว่า สักวัน ถ้าเธอเจอคนที่ใช่ขึ้นมา เธอจะหลงกับสิ่งนั้น ฉันก็มองหน้า สิ่งนั้นคือสิ่งอะไรกันนะ มันเป็นอะไรที่จุกและใหญ่ ไม่ใหญ่เท่านั้นนะแก พวกเขามีอะไรฝังอยู่และติดอยู่ และมันเพิ่มขนาดของพวกเขาได้มากเลยล่ะแก และทุกครั้งที่เขาบดเบียดเข้าไป มันก็รู้สึกแน่นไปหมด ก่อนที่เธอจะหน้าแดง ไม่นานก็ถึง5 โมงเย็น พี่เก่งก็ขับรถตามมา เพื่อนของฉันก็ออกคุยกับพี่เก่งหน้ารถ ท่าทางของเธอ และท่าทางของพี่เก่ง เหมือนว่าจะชวนกันไปกิน แต่ฉันออกมาพอดี พี่เก่งก็เลยแกล้งพูดว่า จะพาฉันไปพบหมอดูตอนนี้แล้ว พี่เก่งขับรถไปกับเพื่อนฉัน เพื่อนฉันก็กระโดดเกาะขึ้นรถกับพี่เก่งทันที ฉันก็เลยต้องขับรถเพื่อนฉันไปที่บ้านหมอดูเอง พอขึ้นไปที่บนตำหนักนั้น เพื่อนฉันก็บอกให้เรียกอาจารย์ และอยากถามอะไรก็ถามได้เลย อาจารย์ตอนนั้นหันหน้าเข้าทางตำหนัก กำลังจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบูชาอะไรสักอย่าง พอดีเขาหันหน้ากลับมา ฉันตกใจมาก เพราะหน้าตาอาจารย์ ใบหน้าของเขา เป็นคนที่น่ากลัว เหี้ยม สายตาของเขา และอาจารย์ก็มีรูปร่างสูงใหญ่ ไม่ผิดเพี้ยนไปอย่างแบบพี่เก่งเลยค่ะ พี่เก่งก็แนะนำและบอกว่าน้องคนนี้เป็นเพื่อนกับน้องจอยครับ อาจารย์มองมาที่ฉัน เขาก็ถาม วันเดือนปีเกิด และเขาก็เริ่มดูดวงให้ ไม่นานเขาก็บอกว่า เรื่องความรักปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้าปล่อยไปได้เมื่อไหร่ เธอก็จะได้พบใครที่ดีกว่า แล้วก็มีความสุขมาก เขาก็มองมาที่หน้าฉัน ก่อนที่จะพูดว่า ฉันจะหมดทุกข์หมดเคราะห์ได้ ต้องสะเดาะเคราะห์พระราหูเสียก่อน ฉันก็หันหน้าไปทางเพื่อนฉัน เพื่อนฉันก็บอกว่าทำไปเถอะ มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันก็เลยพยักหน้าให้กับอาจารย์ทันที หลังจากนั้น อาจารย์ก็ให้พี่เก่งไปจัดเตรียม ผ้าขาวดอกไม้ธูปเทียน พี่เก่งก็จัดการอย่างคล่องแคล่วว่องไว ได้ครบ เสร็จไม่นานค่ะ เพื่อนฉันก็บอกว่า เวลาทำพิธี ฉันอยู่ด้วยกับเธอไม่ได้นะ เดี๋ยวฉันไปรอที่บ้านพี่เก่ง ฉันตกใจหมดเลยค่ะ ที่เพื่อนฉันพูดแบบนั้น แต่มาถึงขั้นนี้แล้ว ก็เลยต้องทำ พี่เก่งกับเพื่อนก็ออกไป พี่เก่งกับเพื่อนฉันก็ออกไป อาจารย์ก็บอกว่า ครั้งแรกจะนานหน่อยนะ เพราะต้องทำพิธีนานหน่อยอ่ะ อาจารย์ก็เข้ามา และบอกให้ฉันนั่งบนฟูก ก่อนที่อาจารย์จะเริ่มพิธี ไม่นานน้ำมนต์ที่อาจารย์ทำก็เริ่มพรมมาที่ตัวฉัน ทำให้เสื้อผ้าของฉันมันเปียกน้ำมนต์ไปหมดเลยค่ะ ไม่นานเสียงสวดอาจารย์ก็เป็นเสียงสวด ของภาษาอะไรสักอย่าง พอฉันฟังแล้วมันก็ไม่คุ้นหูเลยค่ะ ไม่นานฉันก็เหมือนจะครึ่งหลับครึ่งตื่น จะหลับด้วยเพราะว่าเสียงสวดมนต์หรือว่าจะหลับด้วยอะไรกันแน่ สุดท้ายค่ะ มืออาจารย์ก็ได้เข้ามา จนฉันเริ่มต้านทานสิ่งนั้นไม่ไหว ฉันตกใจมาก เพราะมัน เต็มระหว่าง ขาทั้งสองข้างของฉันไปหมด อาจารย์ค่อยๆขยับขาฉันออก ทั้งหมดก็ถาถมใส่เข้ามา ฉันร้องแบบสุดเสียงอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่อาจารย์มากประสบการณ์ เอามือมาจับ ช่วงบนของฉันเอาไว้ จนฉันรู้สึกผ่อนคลายลงได้มาก หลังจากนั้น ฉันก็ตกเป็นเมียของอาจารย์ ฉันหลงรักอาจารย์อย่างมาก อาจารย์ก็รักฉันมากเช่นกัน อาจารย์บอกว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนทนเขาได้เลย มีแต่ฉันคนเดียว มันก็น่าจะใช่ล่ะค่ะ เพราะว่าอาจารย์ไปติดอะไร มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งลำมาเลยค่ะ ทำให้รู้สึกมัน อึดอัดค่ะ